ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC เรามีสมัยเพชรเพลง FC ช่องทรง ชาแนลครับ มีญาติโยมเนาะมา ถวายภัตตาหารหลวงปู่ด้วยกัน
3 วันน่ะเขาก็ได้
ครับ
มากิน
ใช่ หยุด
อย่างวันพ่อวันแม่
หยุดต่อเนื่องครับ
ไปเมืองก็มาจังหา
หยุดถึงวันพรุ่งนี้ได้ พรุ่งนี้ก็หยุดอีก ชดเชย
จ้า ไปกินก่อนก็ในเมืองเข้ามา ในประเทศเข้ามา กินก่อนในคืนได้เลย แต่ของให้หน่อยลองมาไปกัน
อันนี้ยายใจใส <laughs> ยายใสเข้ามาแล้ว <laughs> กับมาวิน ผมถ่าย <laughs> วิดีโอ
เขา
อ้าว หลวงปู่จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่ช่วง 8 เอ้ย ช่วง 9 โมงกว่าๆ เลยเนาะ 9 โมงกว่า
นี่ เพราะว่าอ่างเขาจะปลุกเสกเขาก็เลยมาทำเองเลี้ยงพระตอนเพลตอนเที่ยง เอาบุญหลวงพ่อไปได้
อ้าว
ไปใหญ่พาหลานมาแล้วนะ โอ้ นี่ว่าที่ว่าจะให้ไปใหญ่เลี้ยงลูกให้มันไปประเทศ ลูกถิ่น ลูกถิ่น
อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
อ้าว ญาติโยมมาถวายภัตตาหาร
ไปใหญ่มาทางนี้
สาธุโน ภันเต
โอ้
อิมานิ
มาเข้ามา
ภัตตานิ
ตะลอยเอาเสื่อต้นมาปู
สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหา
น่ะ เสื่ออยู่ตรงนั้นน่ะ น่ะ นู่นน่ะ เอาปูแจก
ทีฆะรัตตัง
โอ้ ตรงนี้ก็ได้แล้ว
ไง
ไลฟ์สดตลอด
<laughs> นี่ก็กำลังถ่ายอยู่
ไลฟ์สดตลอด
โยมมาถวายหลวงปู่ ถวายภัตตาหารหลวงปู่ก็เลยถ่าย
กับทั้งบริวาร
ตาก
ทั้งหลายเหล่านี้
มาไอ้นะ มาถวายภัตตาหารนี่
มาพาหลานมากินโคมไฟ
โอ้ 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 โอ้
ตักโคมไฟ
เดี๋ยวรอหลวงปู่ตรงนี้จักมัน นั่งรอก่อน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
วานก็มาคนหนึ่งยังให้มาวันนี้จักมาตอนไหน
ซึ่งมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย
ใช่คนนี้วะ
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ บุตรลูกหลาน
ป้าใหญ่
ต้องมาโตตลอด
มานี่ มานี่
นั่ง นั่งรอ
อันนี้ปัจจัยนี่ดิ
ส่วนได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จำได้ไหมนะ
ครับผม
จ้ะ
นามสกุลทุ่งคนกลาง ลุงเต็มไปหาเหมาะพอดีเลยป้ามาจากกรุงเทพ
โอ้ไปยังไปยังครับไปยัง
พี่น้องอย่าทิ้งกันนะ
โอ้ครับครับครับไม่จริง สบายดีนะครับเนาะ
ก็เหตุพี่อดนะสบายดีสิ
โอ้ครับครับครับดีใจด้วย
70เลยยังทำงานอยู่นะ
นั่นโอ้ยังแข็งแรงอยู่ครับ
ที่ประกาศได้ยินเสียงใช่ไหม
ใช่ครับ ประกาศนั่นแหละหัวใจข่าว
จ้ะ ได้ยิน
ครับหมู่บ้านก็ทำความสะอาดหมู่บ้าน
แต่มันเป็นหนุ่มแบงๆมันเจ๊งแยงไง พอมีอายุแล้วรอเว้ยภูมิฐาน
ผ่าตัดดีครับนี่ผ่าตัด
ผ่าตัดอะไร
ไอ้นั่นถุงน้ำดีอะไรเป็นนิ้วเป็น
ถุงน้ำจีเป็นนิ้ว
ครับ ที่นี่ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็อ้วนเลยทีนี้
ที่นี่ก็ ไม่ได้กินเหล้าเลยใช่ไหมจ้ะงดหยุดทุกสิ่งทุกอย่างอย่าทำลายตัวเองนะ
ไม่ หยุดตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่ปี50นู่น
ดีมาก
ครับหยุดทั้งเหล้าทั้งบุหรี่คือหมดเลย ไม่นั่น
เยี่ยมมากทำประโยชน์ให้สังคม
ครับครับ
นะจิตใจจะสงบจะมีสุขนั่นแหละบุญเนาะๆเลยรู้ไหม
นี่แหละก็เล่นนี่แหละ ครับพานี่แหละแม่บ้านมาทำ
โอ้มาทำอยู่ตรงนี้
ภัตตาหารครับ
จ้ะโอ้โมทนาจ้า
เขาก็เพิ่งกลับมาจากไอ้ เยอรมันได้ กี่วัน 5 วันนี่
นี่ นี่เพิ่งมาด้วย
ครับไปเลี้ยงหลานอยู่นู่น
ไปเลี้ยงหลานหลานอยู่เยอรมัน
ลูกไอ้น้องเมย์
โอ้
ลูกสาวนี่ นั่นดิ
ลุงเต็มน้ำตาไหลพรากเลยนะมาวานเนี่ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องน้องยังอยู่
โอ้ครับครับ
ห้าง
ดีใจ
เวรกรรมเก่าแกไงลูกแกเป็นแม่คำคูณนะ
ครับ ครับนั่นเลยนั่นเลยครับ
นางพี่น้องก็เอาโอ้ตายเลยพ่อคุณกู กูล็อกสั่งแล้วสั่งอีกนางอย่าทิ้งไอ้เต็มนะ
โอ้ครับ
พ่อตายอย่าทิ้งเต็มนะ
นั่งเก้าอี้นั่งไอ้ค่อยก่อนครับ
มาถวายสังฆทานกันแล้วเลยใช่ไหม
นี่ดิ กลับเข้ามาถวายภัตตาหาร
มาถวายพระทหาร
ครับ
ไหนหลวงปู่องค์ไหน
นู้นนั่งอยู่ติดนี่ครับ
ที่ใจหมวกใช่ไหม
ครับครับนั่นแหละนี่ปู่89แล้ว
ฮะ
89แล้วที่เข้า90วันที่15กันยานี่ก็วันเกิดท่าน
นี่
ครับนั่นแหละ
15 กันยา
ครับของทุกปีก็จะจัดงานจัดอันนั้น
จ้ะ โอ้จ้ะ
มันเลยครับ
โอ้ได้มาเป็นอุปถากเลยโอ้แข็งแรงนะเนี่ยฮะ
ครับ คนเฒ่าไปหมดแล้วล่ะคนเฒ่าไปหมดแล้วก็เลย
โอ้
ในดมก็เลยมา
ไปยายเอาหลานไป
ส่งมา เอาหลานเขาไปให้หลวงปู่กึบนั่นในแล้วทีนี้
เอาใส่จาน
อ้าวโอ้ญาติโยมนำภัตตาหารมา
เขานี่เขาใส่หม้อเลยจ้ะเขาใส่หม้อเลยจ้ะ
ถวาย
จ้ะ พักใส่ด้วยกันเลยไม่ตรง อะไรตรง มีจามไปให้มันบอก
9 โมง9 โมงกว่าๆแล้วเนาะจะได้ถวายภัตตาหารพร้อมกัน
หมอนี่นะเดี๋ยวเอาหมอ
เอาหมอมาใหม่เอาหมอมาใหม่ จ้ะ เอาหมูใส่จานปัญญา
กำลังจัดพา จัดพา จัดพาภัตตาหารหลวงปู่ เดือนหน้า เดือนหน้าครับ ถึงวันเกิดหลวงปู่อีกแล้วเนาะ ถึง 15 กันยาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> 15 กันยาวันเกิดหลวงปู่สุขยโสธโรอีกแล้ว
พี่วินใส่มาที่
ก็จะเต็ม 89 แล้วก็ทีนี้ก็จะย่าง 90 แล้วทีนี้ เดี๋ยวช่วง 9 โมงกว่าๆ เนาะ ก็จะได้ถวายภัตตาหาร ตอนนี้ก็มีญาติโยมนะครับ นำหลานเหลนน้อยมาให้หลวงปู่กึบผมไฟเนาะครับเนาะ
นี่เอาออก ไม่ต้องใส่ของพี่วิน ไม่ต้องเอาก็ใส่
เหลนน้อยดูหลวงปู่ไม่กระพริบตาแล้วจังหวะนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวช่วงเวลา 9 นาฬิกา 9 โมงกว่าๆ จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่นะครับเนาะ
จะ 6 เดือนวันที่